โอ้ยเอาโซนโซน วาดเบียร์แก้วนี้มาแซ่บแท้
แม่นบ่เนาะ
บ่เคยกินหม่องใดแซ่บส่ำหม่องนี้จักเทื่อ
เอ้ยคือมันปากหวานแท้อ้าย
กินได้กินได้ติง
หอมแก้มจากบาทได้นะ
อย่าตัวพ่อใหญ่เด้อล่ะน้องโอ้ โอ้ยฉันมันมีความสุขแต่เนาะอาจจะมาหาซุมื้อเด้อ
จ้า
โอ้ลืมบ่กินเหล้าขาวเนาะ อาจจะอืม อาจจะอืม อืม บ่มีแท้ตัวผู้บ่าว
บ่มีเอาผู้บ่าวมาแต่ใส่ย่านอ้ายหั่นล่ะมีเมียนะ
เมื่อบ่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 เนี่ยอ้ายตายบางเดือนก่อนเขาก็เกี่ยเขาหา
แม่นบ่น้อ
แม่น ถามหมู่นี้ก็ได้ ตายแล้วแม่นบ่ทิศ
นะ
แม่มึงตายแล้ว แม่งตาย
ไอ้ยักษ์สู้อยู่ใส สู้ไปกินเหล้าแล้วมันบ่ สู้ไปกินเหล้าแมันบ่ มึง อ้าย
โอ้ย
เป็นตาแซ่บแท้เอาส้นจอกส้นจอก
อืม ตำจอจนจอ เนี่ย ใครโทรมา
เนี่ยเจ้า
เนี่ยแม่มึงยังมึงรับแม่มึงยัง มึงอยากตายเป็นหมูติ
น้องบดไฟไปเจียวเจ้าเลย
โอ้ยบักอ้านเลยนะ อย่าไปเตรียมเรื่องประสาทบดี
แม่นอยู่บ่บ่แม่นเมียมานำแท้บ่อ้าย
ตายแล้วแกเขาว่านก่อนนี่
แม่นอยู่หวะ
อืมมีแต่อีหลาผู้เดียวนี่แหละ
จ้า
อืม
อย่าให้ฮู้เด้อว่าเมียมานำ อ้ายบัดเมียอ้ายมาอีหลีสิเฮ็ดจั่งใดเขาสิบ่ฆ่าน้องทิ้งบ่อ้าย
อืม โอ้โห มึงว่ามันตายแล้วถ้ามันสมมุติว่ามันมีตัวตนเด้อเมียนี่ ไอ้ที่ถีบมันต่อหน้าเลย
แม่นอีหลีบ่
อุ้ย ซอกนี่ ลองมึงเสร็จแล้ว
โอ้ย
ซอกคักก็ซุปเปอร์เล็กกว่านี้นี่
แม่นบ่อ้าย
แม่นตัวสำหรับอีหลานผู้ใดก็มาเก็บบ่ได้
เว้าแล้วนี่กันน้องก็ดีใจแน่
หลาผู้เดียวนะ โอ้ยชื่นใจกูเด้ ต้องห่วงที่รัก มันตายแล้วเนี่ย มันต้องห่วงดอกเอาเงียบไปเถอะ
ปักยัน เอาว่าละตัวนี่ ใส่ว่าบ่มี
เออ
ใส่ว่าบ่มีเมียอ้าย
เออมันมันมันทุกมันทุก
เอา ไปก่อนเด้อนี่เด้อ บ่อยู่แล้วเด้อข่อย
เออบอกเกี่ยวเด้อบอกอันหลานหลานหลาน
มึงมาเนี่ย
เออ
โอ้เธอมาไหนเลยนะ
เออครับครับแม่ครับเออ
มึงมา
อุ้ยเออยอมแล้ว แม่จ๋า ฟังก่อน มันไม่ได้เป็นคือเจ้าคิดเด้ หลานหลานหลาน อย่าเบา
มึงอยู่นี่ มึงมาต้องเมื่อ
แม่มึงตายแล้วกูว่าได้ชิบหายแล้วช่วยแล้วกู
บ่เป็นหยังดอกอ้ายอ้ายยังมีน้องอยู่
เออ มันมีอีหลายังไหนอ้ายก็บ่เอามันอยู่แล้วอีเท่าหนังหยาบ
จ้า
นี่แต่อีหลาผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่นบ่
น้อยแม่นตัว คนงามปานนี้เนาะผู้ใดที่ไปเป็นบ้าเอาพุทธเฒ่าๆอยู่บ้าน เฮ้ยนอนบายไปกันหยาเฮ้ย เรียกมือ เดี๋ยวไอ้ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ แป๊บเดียว เอ้า บักกานี่แม่ มึงมายืนอย่างนี้
ฮะ
ขาแม่งตายจะบ่ มึงก็บ่บอกกูเนาะ
ไป ไปมาเจียวน้ำได้ล่ะ
บ่เกี่ยวแม่งหยังมึงบอกว่าอยู่คาราโอเกะ
มาเจียวน้ำ
มันคือบ้านคือเมืองเขาบอก
เฮ้ย
กูหมกแม่งกินคือเฉพาะบักจอนฟ้อนเอ้ย
โอ้ยตายแล้วแม่แม่ขาตายแล้วแม่
บ้านท้อง